เทคโนโลยี DDR225 คืออะไร ทำไมความเร็วถึงเร็วกว่า UHS-1 คลิปนี้รู้เรื่องครับผม หลายๆ คนอาจจะสงสัยว่าทั้ง micro SD card แล้วก็ SD card นะครับ ที่จะมีห้อยท้ายว่า S225 มันต่างจากไอตัวอีกตัวหนึ่งยังไงที่ไม่มี S225 ห้อยเนี่ยนะครับ ค่า read speed เนี่ยนะครับขึ้นไปถึง 208 เลยตามหน้ากล่องนี้นะครับ ความเร็วเนี่ยพุ่งไปเกิน class speed ของ UHS-1 นะครับที่วิ่งอยู่ประมาณ 104 เมกะไบต์ per sec นะครับ แต่นี่วิ่งไป 208 อย่างแรกเลยนะครับ อาจจะต้องรู้ความแตกต่างของ UHS-1 กับ UHS-2 ก่อนนะครับ UHS-1 เนี่ยนะครับ ถ้าเราพลิกไปดูข้างหลังเนี่ยเราจะเห็นว่ามันมี pin นะครับแค่แถวเดียว แต่ถ้าเป็น UHS-2 นะครับ อันนี้จะเป็น High Speed Class นะครับ มันจะมี pin ทองแดงเนี่ยเป็น 2 แถว เพราะฉะนั้นความเร็วมันจะเร็วกว่าอยู่แล้ว เพราะว่ามีพื้นที่ในการส่งข้อมูลเยอะกว่านะครับ ทีนี้แล้วทำไม DDR225 เนี่ยนะครับทำไมมันค่า read speed มันวิ่งไปใกล้ๆกับตัว UHS-2 ตัวเริ่มต้นเลยนะครับ หลักการก็คือว่าเขาใช้ overclock ครับใช้คำว่า overclock ก็ได้เลยนะครับ สมมุติว่าการส่งข้อมูลเนี่ยใน 1 ครั้งเนี่ยมันคือการเปิดปิดไฟปึ๊กปึ๊กแบบนี้ใช่ไหมครับ เปิดปิดปุ๊บเนี่ยปึ๊กปึ๊กเนี่ยเขาก็จะส่งแค่ 1 ครั้งเราเรียกว่า single data rate นะครับ แต่ว่า overclock ของ DDR225 เนี่ยคือเปิดไฟ 1 ครั้งปึ๊กปึ๊กเนี่ยครับเขาส่งไปและส่งกลับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะเรียกแบบนี้ว่า Double Data Rate นะครับ ความเร็วมันจะสูงขึ้นนะครับ จากเดิมนะครับ UHS-1 เนี่ยสามารถที่จะทำได้ไม่เกิน 104 เมกะไบต์ per sec ตัวนี้ก็จะเบิ้ลไปเลยครับ ความเร็วเนี่ยมันจะเด้งไป 208 คือขึ้นไปใกล้ๆ class speed ของ UHS-2 ตัวแบบเริ่มต้นเลยนะครับ ต้องบอกงี้ว่า DDR225 เนี่ยนะครับจะทำได้เร็วเฉพาะค่าอ่านนะครับ ต้องบอกงี้ก่อน แล้วก็อุปกรณ์ที่รองรับเนี่ยนะครับกล้องของเราเนี่ยไม่ได้รองรับ DDR225 แน่ๆ เพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากได้ความเร็วแบบนี้นะครับ มันจะมีข้อจำกัดตรงที่ว่าคุณจะต้องมีcard reader นะครับที่อ่านค่า DDR225 ได้ด้วยรองรับระบบนี้ได้ด้วยนะครับ อันเนี้ยจะได้ประโยชน์เต็มๆ ก็คือว่าคุณจะสามารถที่จะโอนถ่ายข้อมูลจากการ์ดลงไปที่คอมนะครับได้ในระยะเวลาที่เร็วกว่าเดิม 2 เท่า ใช้คำนี้เลยนะครับ อย่างของ suneast เองนะครับ card reader ของเราที่ขายอยู่นะครับรองรับได้ทั้งตัว micro SD แล้วก็ SD card ผมไปลอง test มาแล้วนะครับ ความเร็วก็วิ่งเกินจริงๆนะครับ อย่างที่บอกไปว่าได้ความเร็วมากขึ้นในราคาที่แบบแทบจะเท่าเดิมอ่ะใช้คำว่าเท่าเดิมยังได้เลยนะครับ นี่คือความแตกต่างระหว่างของ DDR225 นะครับ แล้วก็การ์ดแบบ SDR นะครับ Single Data Rate เนี่ยนะครับ โอเคครับประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะฮะ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับผม